สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ขอบคุณน้ำใจทุกทุกคนนะคะ ที่กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง My Love JJ 598 Channel เพิ่ม แล้วก็ช่องยูมารุมฮักนะยูเพิ่มนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้ก็ทุกวันค่ะ ก็จะมีแนวทางการคำนวณนะคะ รายวันมาฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแค่ 6 รอบนะคะ ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์นี้จะเยอะหน่อยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นี้เยอะเนาะก็สูตรนะคะ ที่ My Love JJ คำนวณไปเนาะก็ทำเต็มที่แหละค่ะ แต่วันนี้ฮานอยก็หลุดนะคะ เข้าแค่ฮานอยปกติตัวเจาะ 21 เนาะส่วนลาวพัฒนานี้ในสูตรมีแต่ว่า My Love JJ จับตัวรูดได้แค่ 9 เนาะนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ได้แค่ตัว 9 เนาะในสูตรมี 94 แต่จำให้ไม่ได้นะคะ ส่วนมาเลนี้เข้าตัวเจาะอยู่เนาะ96 เข้าตัวเด่นรูด 9 นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาดูกันต่อนะคะ ในคลิปนี้ก็ไม่สนับสนุนนะคะ สิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นๆนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ เพราะว่า My Love JJ ไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้นะคะ คือช่องยูมารุมฮักนะยูนี่แหละค่ะเนาะไม่อาจรู้อนาคตได้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ เป็นแค่การคำนวณนำมาฝาก การคำนวณสูตรทุกสูตรทำเต็มที่นะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่สามารถจะคำนวณเข้าได้100%หรือว่าให้แม่น100%ทุกๆวันนะคะ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ดูกำลังของเราเป็นหลักนะคะ อย่าทำอะไรที่เกินกำลัง มันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับหุ้นพรุ่งนี้นะคะ มาเริ่มกันที่นะคะลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์พรุ่งนี้ได้ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนที่บอกวันนี้เข้ารูด 9 นะคะ ในสูตรมี 94 พรุ่งนี้ก็จะให้นะคะ วิ่งรูด 98 ชุดวินก็จะเป็น 981520 นะคะ ตัวเจาะตัวเด่นก็คือ 9852 81 ตัวรอง แล้วก็กัน 915020 นะคะ หุ้นเย็นไมล์เจเจก็จะจับ 4 ตัวให้เนาะนะคะ มาต่อกันที่มาเลนะคะ มาเลนี้ดีใจอย่างที่บอกนะคะเนาะมาเลใครตามมาเลก็ได้นะคะเขาเรียกอะไรเข้าตัวรูด 9 ตัวเด่นนะคะ แล้วก็เจาะ 96 แต่ไม่ได้เจาะตัวเด่น 96 นะคะ คือตัวกัน แต่สูตรมันเด่น 9 ก็ให้ตัววิ่งรูดเด่น 9 ไปก็เข้าก็ดีใจด้วยเนาะส่วนมาเลพรุ่งนี้นะคะ เด่นวิ่งรูด 10 นะคะ ชุดวินก็จะเป็น 109 657 นะคะ เป็นตัวเด่น 10 65 แล้วก็ 09 ตัวกันก็จะเป็น 19 67 57 นะคะ 4 ตัวนั่นแหละค่ะ ตัว วินตัวเจาะตัว รูดนะคะ มาต่อกันที่ ฮานอยนะคะ ที่ฮานอยของ My Love J เข้านั่นแหละค่ะเนาะ ปกติอย่างเดียวนะคะ คือ 21 เข้าเจาะรูดก็หลุดนะคะ มาดูพรุ่งนี้ค่ะว่าสูตร My Love J จะเข้าไหมเพราะว่าหลุดมาวัน2วันแล้วเนาะนะคะ2วันแล้วหลุด พรุ่งนี้น่าจะเข้าได้แล้วนะคะ หลุดมา2วันติดแล้ว ใครที่เคยตาม My Love J ถ้าหุ้นหลุดก็จะหลุดอยู่ประมาณ 2-3 วันก็จะกลับมาเข้านะ My Love J ขอให้พรุ่งนี้กลับมาเข้าก็แล้วกันเนาะเฉพาะกิจนะคะ เด่นวิ่งรูด 97 นะคะ ชุดวินก็จะเป็น 972 546 นะคะ เด่น 9 เด่น 97 แล้วก็ 54 72 กัน 92 56 46 นะคะ มาดูที่เฉพาะกิจนะคะ เด่นวิ่งรูด 75 ชุดวินก็จะเป็น 752 498 นะคะ ชุดเจาะก็คือตัวเด่น 75 49 52 กันก็จะเป็น 72 48 98 นะคะ มาต่อกันที่ปกตินะคะ เด่นวิ่งรูด 01 นะคะสำหรับฮานอยปกติเนาะ ชุดวินก็จะเป็น 014 873 นะคะ2ตัวตัวเด่นก็จะเป็น 01 กับ 87 นะคะ ที่กลมให้ตัวขีดเส้นใต้ก็คือตัวรอง 14 04 83 73 ตัวกันนะคะ มาต่อที่ VIP ค่ะ VIP เด่นวิ่งรูด 74 นะคะ ชุดวิน 749 325 นะคะ ตัวเด่น 74 32 รอง 49 กัน 79 35 25 แล้วก็ จับ 3 ชุด นะคะ 3 ตัว 4 ตัว ตามที่บอกนะคะ ดูกำลังของเราเป็นหลักนะคะ เพราะว่า My Love JJ ไม่สามารถรู้อนาคตนะคะว่า ตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณนำเป็นแนวทางมาฝากทุกคนเนาะนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเนาะ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามให้นะคะ ใครผ่านเข้ามาเนาะก็ถ้าไม่มั่นใจก็ดูไปก่อนนะคะ ดูสูตรไปก่อนเนาะ พอสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ My Love JJ ไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนเหลือช่องยูมารุมฮักนะยูไม่ได้เก่งคำนวณเอามาฝากเนาะเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ